สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถสวยๆ 5 ประตู Mazda 2 มือเดียวป้ายแดงปี 2014 ครับ คันนี้สภาพสวยๆ นะครับ รถปี 2013 จดปี 2014 มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ผ่อน 3,500 โดยประมาณ ผ่อนได้ 6 ปีนะครับ คันนี้มือเดียวป้ายแดง ไมล์แท้ 130,000 กิโลเมตรนะครับ ผ่อนชิวๆ ประมาณ 3,500 โดยประมาณนะครับ ผ่อนได้ 6 ปีนะครับ เน้นใช้งานเดินทางครับ สวยๆ ไม่เคยชนนะครับ การันตีไม่เคยชน ไม่เคยติดแก๊สนะครับ กับ Mazda 2 เครื่อง 1,500 เกียร์ออโต้ น้ำมันล้วนนะครับ 179,000 บาทครับ บริการจัดส่งทั่วไทย บริการจัดส่งทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยครับ รถสวยสภาพงามนะครับ 5 ประตู Mazda 2 เครื่อง 1,500 มาชมดูได้ครับ ใครสนใจอยากได้รถใช้งานนะครับ เน้นประหยัดไว้ก่อนเลยครับ ผ่อนสุดจะชิล เติมน้ำมันก็ไม่แรงไม่แพงนะครับ เครื่อง 1,500 รถสวยสมบูรณ์แบบนี้จะถูกใจสมาชิกหรือเปล่า มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ภายในสวยๆ สะอาด เบาะผ้าเดิมจากโรงงาน เครื่อง 1,500 เกียร์ออโต้ น้ำมันล้วนนะครับ ไมล์แท้ 130,000 กิโลเมตรนะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงดูแลมาดีนะครับ 179,000 บาทนะครับ เครดิตดีออกรถ0บาทนะครับ เครดิตดีออกรถ0บาทครับ รถสวยสภาพงามแบบนี้ ถูกใจโทรเจรจาสอบถามมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ใครเน้นใช้งานนะครับ ไม่ต้องไปถึงรถไฟฟ้านะครับ เน้นสภาพเน้นราคาผ่อนสุดจะชิวนะครับมาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ใครสะดวกรถไฟฟ้าก็ไปไฟฟ้า ใครสนใจรถมือ2สภาพดีๆก็ฝากช่องนี้ไว้เลยนะครับ เราคัดเช็คเรียบร้อยนะครับ การันตีครับไม่มีชนเลยครับคันนี้ รถสวยสภาพคุ้มแน่นอนนะครับ สภาพเกรด A Premium ปี 2013 นะครับ รถเครื่อง 1,500 เกียร์ออโต้ครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ ที่เหลือสมาชิกพิจารณาและตัดสินใจนะครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่เน้นประหยัด เน้นเดินทาง เน้นใช้งาน คันนี้ไม่ต้องตามกระแสก็ใช้งานได้กันยาวๆนะครับ เครื่อง 1,500 นะครับ ผมยังขายรถมือ2อยู่นะครับ เน้นสภาพ เน้นราคาเหมือนเดิมนะครับ ไม่แรงไม่แพง เน้นใช้งานผ่อนชิวๆ ใช้กันได้ยาวๆนะครับ รถสภาพสมบูรณ์นะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถสวยสมบูรณ์แบบนี้นะครับ